โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบ
สวัสดีค่ะ พบกับจุ๋มจากร้านรุ่งเรืองผลแบตเตอรี่โคราชนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเติมน้ำกลั่นที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ แบตตัวนี้นะคะ เป็นแบตที่สามารถเติมน้ำได้นะคะ ตัวนี้ เอฟ บี แบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ บริษัทแนะนำเติม สามถึงหก เดือนครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่น้ำเนี่ยจะต้องเติมบ่อยหน่อยนะคะ คือเติมเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้อันดับแรกเนี่ยเราก็มาเปิดดูนะคะ สมมุติว่าเราใช้มา สาม เดือน หก เดือนแล้วอ่ะเราก็มาเปิดถ้ามันหมุนยากนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ คีมเนาะ หมุน อ่า หมุนมันออกมา แล้วก็ดูนะคะ ดูน้ำกลั่น ถ้าดูแบบนี้ก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ อาจจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นเนี่ยนะคะ ไฟฉายเนาะ ส่องลงไป อ่า ส่องลงไปมองไม่เห็นเลย ช่างถ่ายรูปให้มันเห็นสิคะว่าน้ำกลั่นแห้ง ส่องลงไปดูเนาะว่าน้ำกลั่นแห้งหรือเปล่า อ่า เห็นไหม จากในรูป จากในวิดีโอที่ลูกค้าเห็นนะคะ คือน้ำกลั่นแห้ง แห้งถึงแผ่นธาตุเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวน้องไม่รู้จะส่องยังไง แต่เห็นอยู่ละมั้ง เนาะ เนี่ย เนี่ยมันก็จะเห็นอยู่นะว่าเนี่ยแห้งถึงแผ่นธาตุเลย เราสามารถมองเห็นแผ่นธาตุเลย คือเราไม่ควรปล่อยให้น้ำกลั่นมันแห้งขนาดนี้นะคะ ทีนี้เวลาเราเติมอะค่ะ ถามว่าใช้น้ำกลั่นสีอะไร สีชมพูหรือสีขาว ถ้าแบตเตอรี่อยู่ในระยะรับประกันหนึ่งปีนะคะ ให้เติมน้ำกลั่นสีขาว แต่ถ้า อ่า เกินหนึ่งปีไปแล้วสามารถเติมน้ำกลั่นสีชมพูได้นะคะ แล้วก็เวลาเติม เติมยังไง เติมให้ระดับน้ำนะคะ ให้ระดับน้ำเนี่ยถึงก้านตรงนี้ค่ะ ก้านสีเขียวเนี่ยลูกค้าเห็นไหมคะ ก้านสีเขียวๆนี่เนาะ อ่า มันจะมีก้านสีเขียวๆอยู่ เติมให้ระดับน้ำเนี่ยมันปริ่มตรงก้านสีเขียวๆนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราปิด ปิดจุกลงไปเนี่ยระดับน้ำมันก็จะอยู่กับพอดีกับจุกตรงนี้ ทีนี้เวลาเราใช้งานไปอะค่ะ เวลาน้ำกลั่นมันระเหยหรือว่าเดือดอะไรเงี้ยนะคะ ไอมันก็จะขึ้นมาตามเนี่ยค่ะ ตามจุกตรงนี้นะคะ นี่ มันจะมีรูระบายของมันอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นแบตเตอรี่ที่เสียแล้วเนาะ คงไม่ต้องไม่ได้เติมให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่ว่าอยากจะมาแนะนำนะคะ ถ้าสมมุติเปิดดูแล้วน้ำกลั่นแห้งแบบนี้นะคะ รีบเติมโดยทันทีเลยนะคะ อย่าปล่อยให้แห้งไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดการอ่าลัดวงจรของเซลล์แบตทำให้แบตเตอรี่เสียได้นะคะ จ้ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบการแนะนำเรื่องการเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่รถยนต์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวรอบหน้าจะมาแนะนำเรื่องอะไรนั้นค่อยอ่ามาดูกันในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามช่อง TikTok ด้วยนะคะ อาร์ พี แบตเตอรี่โคราชจ้า ขอบคุณค่ะ